ที่นี่ช่อง YouTube ของบุญส่งฟาร์ม สวัสดีครับกับผมนายบุญส่งอินวนา ผมอยู่ที่หมู่ที่หนึ่งตำบลน้ำอ่างอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ วันนี้ผมก็จะนำเสนอ ข้อกฎหมายที่น่ารู้นะครับนะ มานำเสนอกับท่าน ได้รับ รู้ถึงข้อกฎหมาย นะครับนะในเรื่องของ เกี่ยวกับความหมิ่นประมาทครับ วันนี้ก็จะ เสนอ แนวคิดก่อนนะครับนะในเรื่องของ ความหมิ่นประมาท แนวคิดนะครับนะ หนึ่ง การใส่ความผู้อื่นจะเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาท จะต้องปรากฏ เป็นการใส่ความต่อบุคคลที่สามครับ และการใส่ความนั้นน่าจะ ทำให้บุคคล น่าจะทำให้ผู้ถูกใส่ความ เสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชังครับ สอง การใส่ความของผู้ตาย การใส่ความผู้ตายต่อบุคคลที่สามก็ถือว่าเป็นความผิดเช่นเดียวกันครับ ถ้าการใส่ความนั้น น่าจะเป็นเหตุ ให้บิดามารดาคู่สมรสหรือบุตรของผู้ตายเสียชื่อเสียงครับ ถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชังครับ สาม การหมิ่นประมาท ได้กระทำได้โดยใช้วิธีการ ใช้ความ หมิ่นประมาททราบถึงบุคคลที่สาม แพร่หลายยิ่งขึ้นด้วยการโฆษณา ผู้กระทำความผิด ต้องได้รับโทษหนักขึ้นครับ สี่ บางกรณีการใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สาม แม้จะทำให้ผู้ถูกใส่ความเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชัง ผู้กระทำก็ไม่มีความผิดฐานหมิ่นประมาท ถ้าเป็นการแสดงความ คิดเห็นหรือข้อความโดยสุจริต ภายใต้เงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดครับ ห้า แต่บางกรณีกฎหมายไม่ยกเว้นความผิด เสียทีเดียวเพียง แต่ยกเว้นโทษ ให้เท่านั้น ถ้าหาก ผู้กระทำความผิดพิสูจน์ได้ว่า ข้อที่ หาว่าหมิ่นประมาท ในความเป็นจริง แต่ก็มีข้อห้าม บางประการที่กฎหมาย ห้ามพิสูจน์ครับ หก เพื่อให้ชื่อเสียงของผู้ ที่เสียหายในความผิดฐานหมิ่นประมาทกลับคืนมาบ้าง กฎหมายได้เปิดโอกาสให้ผู้เสียหายหรือพนักงานอัยการ โจทก์ ขอให้ศาลสั่งยึดและทำลายวัตถุที่มีข้อความหมิ่นประมาท และให้โฆษณาคำพิพากษา จำเลยมีความผิดในหนังสือพิมพ์ก็ได้ครับ เจ็ด ความผิดฐานหมิ่นประมาทเป็นความผิดอันยอมความได้กล่าวคือผู้เสียหายประสงค์จะดำเนินคดีต้อง ร้องทุกข์ก่อนครับ พนักงาน พนักงานสอบสวนจึงจะทำการสอบสวนและ พนักงานอัยการจึงจะฟ้องได้ครับ นี่คือในเรื่องของ อ่า ความผิดฐานเกี่ยวกับ การหมิ่นประมาทครับ ต่อมานะครับในเรื่องของความผิดฐานหมิ่นประมาท ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยยี่สิบหก ผู้ใดใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สาม โดย ประการที่น่าจะทำให้ บุคคลอื่นนั้น เสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชัง ผู้นั้นกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาท ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับ นี่คือความผิดฐานหมิ่นประมาทครับ องค์ประกอบนะครับในเรื่องของความผิด มีดังนี้ครับ องค์ประกอบภายนอก หนึ่ง ใส่ความผู้อื่นโดยประการที่น่าจะทำให้ ผู้อื่นนั้นเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่น หรือ ถูกเกลียดชังครับ สอง บุคคล ที่สามองค์ประกอบภายในคือเจตนาครับ ต่อมานะครับในเรื่องของคำอธิบายในเรื่องของ อ่า ความผิดฐานหมิ่นประมาท คำอธิบายคำอธิบาย มีดังนี้ครับ ใส่ความผู้อื่นหมายถึงการแสดงข้อเท็จจริง อย่างใดอย่างหนึ่ง ที่เกี่ยวกับบุคคลอื่นหรือพาดพิงไปถึงบุคคลอื่น ไม่ว่าข้อ เท็จจริงที่ว่าน่าจะเป็นข้อเท็จหรือความ จริงซึ่ง ถ้าได้แสดงข้อเท็จจริงนั้น โดยประการ ที่น่าจะทำให้ผู้อื่นเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชังแล้ว ก็ถือว่าการใส่ความนั้นเป็นความผิดฐาน เป็นความผิดตามมาตรา สามร้อยยี่สิบหก ในการที่จะทำ ในการที่จะวินิจฉัยว่าการแสดงข้อเท็จจริงอย่างไรจะเป็นความผิด ตามมาตรา สามร้อยยี่สิบหก จำเป็นต้อง เข้าใจความหมายคำว่าใส่ความเสียก่อนครับ ซึ่งอาจจะแยกพิจารณาได้ดังนี้ครับ ในการที่จะวินิจฉัยว่าการแสดงข้อเท็จจริงอย่างไรจะเป็นความผิดตามมาตรา สามร้อยยี่สิบหก จำเป็นต้องเข้าใจความหมายของคำว่าใส่ความเสียก่อน ซึ่งแยก พิจารณาได้ดังนี้ครับ หนึ่ง เป็นการ แสดงข้อเท็จจริงถึงผู้อื่นอาจเป็นความเท็จหรือความจริงก็ได้ครับ สอง เป็นข้อเท็จจริงอันแน่นอน สาม เป็นข้อเท็จจริง ในอดีตหรือปัจจุบันไม่ใช่อนาคตครับ สี่ ไม่ใช่ข้อเท็จจริง ที่เป็นไปไม่ได้ เป็นการแสดงข้อเท็จจริงถึงบุคคลอื่นอาจเป็นความเท็จหรือความจริงก็ได้หมายความว่าการใส่ความเป็นการแสดงข้อเท็จจริงอย่างหนึ่ง ที่กระทำให้เสียชื่อเสียง คุณค่าหรือฐานะในทางสังคม ของบุคคลอื่นเสื่อมเสียชื่อเสียง เสื่อมความเชื่อถือ ส่วนข้อเท็จจริงนั้นจะเป็นความจริงหรือเป็นความเท็จก็ได้ครับ ก็เป็นผลเช่นเดียวกัน ยิ่ง เอาความจริงมาแสดงมากเท่าไร กับทำให้ เกิดความไม่สงบมากยิ่งขึ้นเท่านั้น ดังคำกล่าวที่ว่า ยิ่ง หมิ่นประมาท เช่นกล่าวว่าเขาเป็นชู้กันแม้นเป็นความจริง ก็เป็น หมิ่นประมาทในทางอาญา เพราะก่อให้เกิดความ โกรธแค้นเป็นเหตุให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อย ในบ้านเมือง ซึ่งแตกต่างกับ คดีแพ่งที่คำกล่าวตามความเป็นจริง ย่อมเป็นข้อที่แสดงความถูกต้องเพื่อให้เห็นว่าผู้ ถูก ถูกกล่าวหาไม่เสียชื่อเสียง ไม่ควรได้รับค่าสินไหมทดแทน ประมวลกฎหมายแพ่งมาตรา สี่ร้อยยี่สิบสาม นอกจากนี้การแสดงข้อเท็จจริงนั้นแม้นกล่าว ตาม ที่มีผู้เล่าให้ฟังก็ดีหรือผู้กล่าวตามข่าวลือก็ดี หรือกล่าวว่าสงสัยว่าจะเป็นข้อ สงสัยว่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็ดี หรือกล่าวว่าตนเอง ไม่เชื่อตามที่กล่าวก็ดี ก็ยังเป็น หมิ่นประมาท เพราะการ เพราะเป็นการที่ตนเองกล่าวข้อความหมิ่นประมาท ออกไปแล้ว และถึงกล่าวซ้ำหรือลือกัน ก็ยิ่ง เป็นหมิ่นประมาทมากขึ้นจึงเป็นความ จึงเป็นเอ่อจึงไม่เป็นข้อแก้ตัวทางอาญาครับ นี่คือในเรื่องของฐาน ความผิดหมิ่นประมาทครับ ยังมีอุทาหรณ์ดังที่ ฎีกาเอาไว้นะครับนะ ผมจะยกตัวอย่างให้ท่าน ได้รับ ทราบถึง ถึงฎีกา นะครับนะมีดังนี้ครับ ฎีกา สามแปดห้า สองพันห้าร้อยสาม นะครับนะจำเลย จำเลยได้รับคำบอกเล่าจากญาติ ของโจทก์ว่าโจทก์ รักใคร่กับ ชายทางชู้สาว นอนกอดจูบกันและได้เสียกัน ต่อมาได้มี ผู้ถามจำเลยถึงเรื่องนี้จำเลยก็ได้ เล่าข้อความที่ได้ รับบอกเล่ามาให้ผู้นั้นฟัง แม้จำเลยจะกล่าว ออกไปโดยถูกถามก็ดี จำเลยก็ควรรู้สำนึกในความกระทำ ในการกระทำ และเล็งเห็นผล ของการกระทำของจำเลย ถือได้ว่าจำเลยจงใจกล่าวข้อยืนยัน ข้อเท็จจริงโดยเจตนาใส่ความโจทก์ จึงเป็นความผิด ฐานหมิ่นประมาท นี่คือในเรื่องของ อ่า การ กล่าวหา หรือได้ยินข่าวหรือได้ยินเสียงเล่าลือว่าคนนั้นคนนี้เป็นชู้กัน ถ้าเรานำเอา ในเรื่องของความจริงของผู้ที่ เราได้กล่าวไปนั้นมาพูด เราก็ยิ่ง นะครับนะหมิ่นประมาทผู้นั้น นี่คือในเรื่องของประมวลกฎหมาย อาญานะครับนะในเรื่องของฐานความหมิ่นประมาท นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ ถูก การฟ้องร้องในเรื่องของฐานความหมิ่นประมาทกันมามากต่อมากนะก็ในเรื่องของ อาการกล่าวถึงผู้ที่ มีเขาเรียกว่า เป็นชู้หรือเป็นกิ๊กกันถ้าหากว่าเรานำมา กล่าวหรือมาเล่ามาลือหรือมานินทากันนั้นท่านก็จะโดนในเรื่องของฐานหมิ่นประมาทได้ครับ นี่คือกฎหมายที่น่ารู้ในวันนี้ที่ลุงบุญส่งได้นำมา เพื่อที่จะ เป็นข้อกฎหมาย ที่ ท่านควรจะรู้เอาไว้เพื่อที่จะ ไม่ถูกฟ้องร้องในเรื่องของฐานหมิ่นประมาทครับ ครับวันนี้ผมก็ขอจบเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับนะ ก็อย่าลืมนะครับนะ กดกระดิ่งและ subscribe ให้ลุงบุญส่งด้วยนะครับนะ ที่จะ ได้นำข้อกฎหมายที่น่ารู้หรือ ในเรื่องของปรัชญาชีวิตในเรื่องของ คำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับจะมานำเสนอท่านในโอกาสต่อไปครับ ครับวันนี้ผมก็นำกฎหมายที่น่ารู้ในเรื่องของฐานความผิดเกี่ยวกับการหมิ่นประมาทมานำเสนอท่านขอจบเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ